เออ นั่งวันไหนเป็นเขียวๆก็นั่งไปโลดวันไหนบ่มี อ้อมทางหลังมันมีคนนั่งบ่ งบสันเสร็จแล้วพระเจ้าพระสงฆ์ทำพิธีเรียบร้อยหมดแล้ว อ่า ไม่ได้เข้ามาสถานที่นี้อีกมีแต่พวก ยุงระบาดนี่พวกมักยุงระบาดนี่ อ่าเดี๋ยวมายุงก็จะ แต่งตีจากสงน้ำสงหยัง สงก็สงว่าแต่เนาะ กันถือว่า ได้สงน้ำก็ดีใจหลาย ปีหน้า รู้สึกว่าจะลำไปมาดเด้ เพราะฉะนั้นหลวงปู่ลำไปมาดก็มานิมนต์อยู่มาบวชอยู่ ไปเตรียมตัวเด้อ ฮะ อันนี้เวลาเท่าไหร่ เออ อืม เออหกโมงสิบห้าแล้วว่างั้น เพราะฉะนั้น อย่าไปใกล้เด้อพวกรับประเจนเดี๋ยวก็รับพรก่อน บิณฑบาตมาแล้วนั่งฉันเลยเด้บ่ได้รับพรรับหยังอีกเด้ นั่งก่อนแน่หน่อย ให้พรญาติโยมก่อน ตั้งอกตั้งใจ ในฐานะออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องทั้งใกล้ทั้งไกลได้เสียสละมา โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันเกิดแท้ วันกิเลสก็เกิดมือนี้เพราะว่าข้าวต้มขนมมันหลาย พ่อแม่หลวงปู่ใหญ่จึงไม่อยากให้ทำวันเกิด เพราะไม่อยากมาเกิดอีก รู้จักไหมล่ะวันเกิดวันเกิดหรือเปล่าล่ะ ฮะ โอ้ต้องจัดแนวห่อมาถวายพระพร้อมจัดถุงพลาสติกพร้อมหมดตัว พระเพิ่นก็บ่เอาไปหยังหรอกมันลูกหลายก็ย่วมหมดนี้ เพิ่นเอาไปก็ได้ไปเพ่งแต่ว่าเพิ่นคือฉีโลภแต่สิว่า ลูกศิษย์ขับรถขับล่าบางคู่บางคนก็ละอายบ่เข้าไปใกล้น้ำโม ให้เข้าใจถึงมันเกิดก็รู้ไว้ใช่ว่า อย่าให้มันเกิด เกิดเป็นประโยชน์เอาไปเป็นประโยชน์ ใครจะติฉินนินทาว่ายังไงก็ช่าง ใครรักใครชังช่างเขาใครด่าใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ บุญกุศลออกตนญาติโยมลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ได้เสียสละมาเพื่อให้หลวงปู่ สุขภาพพลานามัยเข้มแข็ง เป็นร่มโพล่มไทร ของออกตนญาติโยมลูกหลาน เป็นหมื่นหมื่นปี เอ๊ะไม่มีใครสาธุเขาบอกอยากให้หลวงปู่อยู่ติ อ่าถ้าเข้าใจนี่สถานที่นี่นะ ถ้าเอาทำโลกนะสถานที่เผา นั่น ถ้าแต่ก่อนก่อนเพราะว่าทำเมมทำเมมใครก็ร้องให้ไม่ชีไม่ขาวบางคนที่ฉันจะลาสึกเพราะว่าไม่มีหลวงปู่จะอยู่ยังไง น่ะ ใจแป้วใจแม่งไปแล้วเลยเปลี่ยนใหม่หลวงพ่อมณีมาเปลี่ยนใหม่ว่า สร้างกุฏิให้หลวงปู่สร้างกุฏิกลางน้ำให้หลวงปู่ นั่นแล้วก็มาเขียนสร้างกุฏิพระรักษาใจได้ นี่ตัวใหญ่ๆไว้นี่เลยให้เข้าใจเรื่องแค่นี้ก็พอแล้ว หลวงปู่ก็จะอยู่ได้นานก็ถ้าลูกหลานรักษาใจ นะ อะไรก็ถึงใจ ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวสังขารร่างกายของบูดของเน่าของเฒ่าของแก่ เกิดแล้วแก่เจ็บตายปิดไว้เท่าไหร่ก็แก่ก็เจ็บก็ตาย พระพุทธเจ้าให้เปิดต้องรักษายาของพระพุทธเจ้ารักษา ยาของพระพุทธเจ้าแค่ลมถ้ามีลมแล้ว รับรองว่า นั่น <laughs> ไม่ตายแน่ นะอยู่ในหีบได้ถามไหมทำไมเขาไม่ลุกล่ะก็เพราะไม่มีลมไม่มีใจ ใจไปแล้ว นั่นมีน้อยๆถ้าเขามาติด เจ้าหน้าที่เขียนเข้ามาในนี่ให้ปิดปากเด้ ให้มากราบ จะเป็นสองชั้นมีประตูข้างหน้าประตูข้างหลังอีกให้มาถึงแค่ด้านหน้ามากราบตรงนี้ ถึงเวลากำหนดกฎเกณฑ์ตามเวลาเปลี่ยนไม่หรอกอายุ แก่แล้วเลยเปลี่ยนเวลาใหม่ ยังอย่างเดียวคือ ยังรับนิมนต์อยู่ หันถ้าปีหน้าแข็งแรงอีกกับปีหน้านั่นละ มันจะเปลี่ยนวิธีใหม่อีกปีนี้เอาแค่ นั่นตั้งเวลาเวลารับแขกเสียก่อน เวลาอยู่ถ้าไม่อยู่ก็ตามอัธยาศัยแล้ว ให้เข้าใจเอาไว้นะ ถ้าอยากให้หลวงปู่อยู่นาน สนอกสนใจภาคปฏิบัติให้เยอะๆดูใจเยอะๆออกไปแล้วสึกออกไปแล้วพวกที่มาปฏิบัติแล้วก็พยายามดูใจเยอะๆ ให้รู้เองถ้าดูใจจะรู้เองเห็นเองว่าเราเกิดมากี่ภพกี่ชาติกี่กัปกี่กันตายแล้วไปเป็นอะไร นี่คนเราดูแต่ร่างกาย ฮะคิดดู ที่ปิดปากเอาไว้ทุกวันกับหวงร่างกายไม่ให้เฒ่าไม่ให้แก่ห้ามได้ไหมห้ามเฒ่าห้ามแก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายไปก่อนแล้ว ห้ามไม่ได้แต่ของพระเจ้าท่านรักษาได้แล้ว นั่นไม่มีแก่ เพราะไม่มีเกิดเด้เข้าใจไหม หรือพระเจ้าพระสงฆ์ท่านอยู่เพื่ออะไร ท่านไม่อยากมาเกิด ด้วยอำนาจบุญกุศลของตนจะลูกหลานญาติพี่น้องตลอดทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีได้เสียสละมารวมกันแสดงออกซึ่งความปองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยเฉพาะจังยิ่งเรามุ่ง ความเข้มแข็งความอยู่ดีสบายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะในนามว่าหลวงปู่นั่นแหละให้มีความสุขภาพพลานามัยเข้มแข็งเป็นลมโพลงใจของลูกของหลานชั่วกาลนานเทิน สัพพโล